เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูล และแอดคาราบาว
ในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังที่รักครับก็จะเป็นช่วงของ champion Diary นะครับเอาละครับเราไปเรื่องของถ่านเราดีกว่านะครับใครอย่างสำนวนไทยที่เรียนให้ทราบนะครับว่าใครที่เขาบอกว่าไม่เอาถ่านนะก็คือคน เหลวไหลนั่นเองตั้งตัวทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแต่คุณบอยเนี่ยครับเอาถ่านนะครับโอ้โหแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ ผมประทับใจนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกท่านก็อาจจะต้องประทับใจเหมือนกันแล้วก็จะเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นข้อคิดให้เราได้หลายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วอยากจะเล่าเองแต่ ผมว่าให้คุณบอยเล่าให้ฟังดีกว่าว่าการเอาถ่านเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคุณบอยอยู่ในสายหรือยังครับ
ครับอยู่แล้วครับผมครับ
สวัสดีครับคุณบอยหรือคุณปราโมทเตือประโคนนะครับเจ้าของงานพีคถ่านอัดแท่ง คุณบอยเล่าให้เราครับว่าเอาถ่านแล้วเอาถ่านไปอัดแท่งแล้วมันยังไงครับผม
อ๋อครับก็คือถ่านอัดแท่งของผมมันจะแยกเป็นหลายแบบอะครับก็คือมีทั้งหมด5เกรด
อืม
ก็ ครับมันจะมี5เกรดแล้วก็คือแต่ละเกรดมันก็จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าตั้งแต่กลุ่ม ปิ้งย่างในราคาถูกๆจนแบบว่าเกรดพรีเมียมเลยที่สามารถอยู่ได้ประมาณ3-4ชั่วโมงเนี่ยฮะก็คือผมทำแบบว่า ครอบคลุมตั้งแต่ราคาถูกจนถึงราคาสูงๆเลยแล้วก็ ทำแบบส่งออกไปต่างประเทศด้วยไงครับ
โอ้โหอันนี้คือเรื่องของเอาถ่านเอาสงสัยคุณบอยคงจะไม่ใช่เป็นคนช่างเมาส์เหมือนผมนะผมขอเล่าประวัตินิดนึงก็แล้วกันว่าคือว่าคุณบอยเนี่ยตอนเด็กๆไปตามคุณพ่อไปก็ไปทำเผาถ่านแล้วก็บางทีก็เหมือนกับโดนล้อบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าอับอายและในที่สุดคุณบอยก็ ศึกษาจริงๆก็จึงได้นำวิธีการและเทคนิคในการเผาถ่านเนี่ยมาทำธุรกิจอันนี้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ครับคุณผู้ฟังครับ มีรายได้ในการส่งออกในการสร้างรายได้เนี่ยปีหนึ่งมากกว่า30ล้านนะครับซึ่งคุณบอยนี่ก็ยังอายุไม่เท่าไหร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาเรียนรู้จาก ประสบการณ์วิธีแนวคิดของเขานะครับที่ทำไมเขาถึงจับตรงนี้แล้วเห็นช่องทางแล้วก็ต่อยอดไปจนกระทั่งถึงเป็น ถ่านอัดแท่งเอาละครับมาถึงถ่านอัดแท่ง5เกรดของคุณบอยเลยครับ
ครับผม ก็
เกรดสูงสุดนี่ราคาเท่าไหร่ครับคุณบอย
เกรดสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ22บาทครับ
แล้วเขาไปทำอะไรครับ22 บาทเนี่ย
ตัวนี้คือจะใช้เป็นพวกร้านยากินิคุหรือว่าเป็นพวกร้านอาหารญี่ปุ่นพวกเกรดพรีเมียมอะครับ ที่ว่าปิ้งย่างราคาแบบ สูงๆหน่อยอะครับ ประมาณ หลักร้อยหรือว่าหลักพันไงฮะ
ครับก็คือว่าใช้แบบกิโลละ22 บาทเนี่ยมันทำให้แบบถ่านเนี่ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนครับ
ใช่ครับอยู่ได้นานประมาณ4 ชั่วโมงแล้วก็จะไร้กลิ่นไร้ควันครับแล้วก็จะ แทบจะไม่มีขี้เถ้าเลยครับผม
อ๋อนะครับอันนี้คือระดับสูงสุดแล้วระดับรองลงมาระดับ4นะครับ
ก็ลองลงมาคือถ่านอัดแท่งของผมจะต่างกันแค่หลักๆเลยจะต่างกันที่ขี้เถ้าอะครับนอกนั้นก็คือคุณสมบัติจะคล้ายๆกันคือจะไร้กลิ่นไร้ควันเหมือนกันครับผมเพราะว่าของเราจะทำแบบเป็นระบบปิดไม่มีความชื้นเนี่ยครับไม่ได้เป็นถ่านตากแดดเหมือนสมัยแต่ก่อนครับ คือของเราทำเป็นระบบโรงงานพอเป็นระบบโรงงานปุ๊บเรามีการอบไล่ความชื้นได้100%เนี่ยครับก็จะไม่มีควันครับ
อืมเป็นระดับ4ลงมานี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาจะอยู่ที่380ก็จะอยู่ที่โลละ19 บาทครับ
โลละ19 บาทนะครับแล้วก็ระดับ3นะครับ
ระดับ3โลละ17 บาทครับ
โลละ17ก็22 19 17ระดับ2นะครับ
อยู่ที่โลละ13 บาทครับ
13 บาทนะครับแล้วก็ระดับล่างสุดเลยอันนี้ก็คือแบบ
โลละ
เผากัน
บาทครับ
อันนี้เราเท่าไหร่นะครับ
โลละ10 บาทครับผม
โลละ10 บาทนะครับก็คือว่ามีรายละเอียดของแต่ละอันก็คืออยู่ที่ จำนวนของขี้เถ้าที่เราจะเผาออกมาได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือวัตถุดิบต่างกันก็ทำให้ขี้เถ้าต่างกันแล้วก็ทำให้เรื่องของคุณสมบัติเรื่องของคุณภาพอะก็จะออกมาต่างกันด้วยครับผม
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
อะไรบ้างครับคุณบอยครับ
ครับ
วัตถุดิบนี่มันเป็นอะไรบ้างครับเป็นไม้ประเภทไหนอะไรยังไงครับ
คือตัวเริ่มต้นเลยจะเป็นไม้เบญจพรรณนะครับนำมาอัดแท่งเป็นไม้ทั่วไปอะครับที่เขาเผาเป็นถ่านแล้วก็คือ ชาว โดยทั่วไปคือเขาจะเอาเป็นถ่านก้อนๆครับไปใช้ในกระบวนการปิ้งย่างแบบ เดิมๆที่ร้านที่เขาใช้เป็นถ่านธรรมดาทั่วไปแต่มันจะมีเศษอะครับเศษถ่านที่ไม่สามารถนำไปขายได้อะครับเราก็จะนำตัวนี้ครับมาแปรรูปเป็นถ่านอัดแท่งขึ้นรูปใหม่แล้วก็ นำมาขายเป็นตัวเกรดที่ต่ำที่สุดครับ
อ๋ออย่างนี้เนี่ยก็คือว่าแล้วเวลาที่เราผลิตอันนี้มันมี by product อย่างอื่นไหมครับอย่างผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเผาถ่านมากแต่ว่าเคยไปดูงานที่เขาแบบที่เขาเผาถ่านตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่ามันจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นอะไรเหมือนเป็นน้ำส้มควันไม้เหรอฮะที่เป็น by product
ใช่ครับคือน้ำส้มควันไม้ก็จะเกิดจากกระบวนการเผาถ่านแต่คือหลักๆแล้วคือที่ผมทำคือผมจะมาอยู่ในขั้นตอนของการเป็นกระบวนการผลิตในรูปแบบของโรงงานแล้วทำให้เป็นถ่านอัดแท่งคือผมไม่ได้อยู่ในกระบวนการเผา
อ๋อ เราคือเราใช้เทคโนโลยีสูงขึ้นมาอีก รวบรวมกันมาจนถึงขนาดนี้แล้วถ่านอันนี้นอกจากว่าจะไปใช้ให้ความร้อนแล้วเนี่ยนะครับยังใช้ทำอย่างอื่นได้ไหมครับอย่างที่ เขาบอกว่าถ่านเอาถ่านไปใส่ไว้ในตามตู้เสื้อผ้าก็จะช่วย ดูดความชื้นอะไรพวกนี้ครับอันนี้ใช้ได้ไหมครับ
ชื้นได้ครับดูดความชื้นดูดกลิ่นไงครับแล้วก็ ใช้ทำพวกเกี่ยวกับทำปุ๋ยทำอะไรเงี้ยก็ได้พวกแบบว่า กรองน้ำเนี่ยครับก็มีครับผม ไปได้หลายส่วนเหมือนกันแต่หลักๆก็คือจะไปทางปิ้งย่างทางให้ความร้อนมากกว่าครับ
อ๋อ
ลูกค้าส่วนใหญ่อะครับ
ฮะ ตอนในช่วงที่โควิดมาเนี่ยครับเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
คือโควิดมาเจอปัญหาหนักเลยครับคือจากที่เคยขายเดือนหนึ่งประมาณ100กว่าตัน บางเดือนก็เคยได้ถึง200ตันต่อเดือนอ่ะก็เหลืออยู่เดือนหนึ่งไม่ถึง30ตัน <laughs> ช่วงโควิด
อืม
รายได้ลดลงไปประมาณ 70-80% ครับ
โอ้ แล้วต่อ
เจอโควิดอะครับ
ปัญหายังไงครับถึงรอดมาได้
คือวิธีแก้ของผมคือเราต้องปรับตัวให้เป็นนะครับคือเราต้องคือแล้วเราก็ต้องแบบว่าคือตั้งสติก่อนแล้วก็ปรับตัวว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่มไหมหรือว่าจะต้องหากลุ่มตลาดไปทางไหนที่เขา ไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับโควิด ก็คือตอนหลักๆลูกค้าผมอาจจะเป็นพวกร้านปิ้งย่างร้านที่เขามีการใช้แล้วก็นั่งกินนั่งทานนะครับดังนั้นพอเจอโควิดเข้ามาก็โดนสั่งปิดร้านก็จะไม่มีออเดอร์ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมาเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายเรื่องของเป็นถ่านที่ว่าใช้ตามบ้านโดยตรงที่เป็นถ่านเป็นแพ็คย่อยๆอะครับก็เลยมาทำเป็นแพ็กเกจตรงแพ็คย่อยๆแพ็คละ12ก้อน ขายในราคา25บาทตัวนี้เราก็ทำเพิ่มเข้ามาเราก็ทำเป็นโลโก้ทำเป็น packaging ให้สวยงามเป็นแบบ เป็นถ่านแล้วก็คือพอเราเห็นปุ๊บมันน่าซื้อน่าใช้แบบว่า ในราคาที่แบบ แค่25บาทแล้วก็จำนวนที่แบบใช้ตามครัวเรือนได้ก็เลยมาเจาะตลาดกลุ่มนี้ครับก็ ตอนนี้ก็สามารถขายใน Shopee ครับได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ
อืมถ้าเวลาคนเข้าไปหาใน Shopee หรือว่าในอีกอันหนึ่งลาลานะอะไรนะฮะเขาจะต้องพิมพ์หาชื่อของคุณบอย เป็นแบรนด์อะไรครับ
เป็นในนั้นก็คือจะใช้ชื่อว่าเป็น พีคช็อปครับผม พีค
Big Shop เลยนะครับ
ใช่ครับก็คือเราก็
ใช่
เป็นอยู่ในเครือของพีคถ่านอัดแท่งนี่แหละครับผมก็คือขายร่วมกันครับ
ครับผมแล้วมีจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือว่าให้คนสั่งซื้อได้เองโดยตรงไหมครับ
ครับก็มีจำหน่ายผ่านทางเพจครับก็เป็นเพจโรงงานพีคถ่านอัดแท่งครับแล้วก็ สามารถสั่งเข้าไปสั่งได้แล้วก็สามารถตอนนี้คือรับไปขายได้มีรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับก็มีตัวแทนจำหน่ายเริ่มค่อยๆทยอยรับเข้าไปขายบ้างครับ ก็
เดี๋ยว
เป็นแบบแพ็คแล้วก็คือสามารถซื้อไปใช้ตามครัวเรือนแบบง่ายๆแค่25 บาทเนี่ยครับไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ครับ <laughs> ซื้อได้ทีละน้อยๆไงครับก็คือเราก็มาทำเพิ่มตรงนี้ครับเพื่อแบบว่าตอบโจทย์ว่าคือต่อให้มีโควิดหรือว่ามีอะไรเงี้ยเราก็ยังพอที่จะขายได้ครับ แต่ถ้าเราคือเราเจอปัญหาตรงที่ว่าเรามีลูกค้าแบบกลุ่มเดียวนะครับก็ทำให้เราแบบ พอเจอปัญหาปุ๊บมันก็แบบ กระทบค่อนข้างหนักครับก็เลยมาทำตรงนี้เพิ่มครับ
ก็มีช่องทางใหม่ๆถามจริงๆครับตอนนี้คุณบอยอายุเท่าไหร่นะครับ
อายุ34 ปีครับ
อยู่ใน34 ปีนะครับคุณผู้ฟังก็ไปประสบความสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตในการดำเนินธุรกิจทำอะไรทุกสิ่งอย่างมาเนี่ยครับเรียกว่าเอาถ่านจนกระทั่งเรียกว่าอยู่รอดมาแล้วก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับนอกจากว่าถ่านเนี่ยใช้เรื่องของความร้อนให้เรื่องการหุงต้มได้แล้วยังใช้อย่างอื่นๆได้อีกทำปุ๋ยก็ได้เอาไปใส่ไว้ตามตู้ตามที่ต่างๆในบ้านเราที่เราคิดว่ามันจะมีความชื้นก็จะช่วยดูดความชื้นพอมันถ้าแบบพอเราใส่เอาไว้แล้วก็ถ้ามันชื้นเราเอาออกมาตากแดดแล้วมันก็เอากลับไปใช้ได้อย่างเดิมอีกใช่ไหมฮะอันนี้
ได้ครับผมได้ครับ
นะครับ
ได้ครับ
จากนั้นยังได้ทราบว่าคุณบอยยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้นะครับยังทำธุรกิจเพิ่มเข้ามาอีกนะครับอย่างทำฟาร์มสุนัขขายอาหารบาฟรับจ้างตัดต้นไม้ดูดิรับจ้างแบบ
ใช่ครับ
งานตัดต้นไม้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องมีศิลปะนะครับแล้วก็มีการนำโซลาร์เซลล์เข้ามาขายด้วยเหรอครับ
ครับผมใช่ก็ตรงนี้คือต้องมองอีกมุมหนึ่งผมก็ขอบคุณโควิดนะครับที่ทำให้เราแบบว่าไม่หยุดนิ่งคือตอนแรกคือเราคิดว่ามันนิ่งแล้วธุรกิจเดิมๆที่เราทำฐานอัดแท่งตัวเดียวนิ่งแล้วแต่พอเจอโควิดเข้าไปอ่ะคือเรามองว่าโอ้โห มันยังไม่นิ่งเราต้องหาอาชีพสำรองหาอาชีพเพิ่ม ก็เลยทำให้เราต้องมา นำเข้าโซลาร์เซลล์ขายอาหารบาร์รับตัดต้นไม้ตัดหญ้าคือช่วงนั้นคือผมก็พาพนักงานที่โรงงานที่บริษัทอะครับก็คือทำทุกอย่างทำอะไรได้ก็ต้องทำครับ เพราะว่า โควิด <laughs> ดีกว่าต้องหยุดงานครับ
ใช่ใช่
ทำ
ตอนนี้แล้วโรงงานอยู่ที่ไหนครับคุณบอยครับ
อยู่ที่ปทุมธานีครับเส้นรังสิตนครนายกครับอยู่ประมาณแถวคลอง11ครับผม
อ๋อก็ไม่ไกลนะครับคุณผู้ฟังก็ไปเยี่ยมไปชมไปซื้อไปขน ซื้อสินค้าของคุณบอยได้เลยนะครับไม่ไกลจากตรงนี้เองนะครับไม่ไกลจากอยู่เรื่องชานเมืองนี้เองยังไงก็ตามนะครับขอให้คุณบอยประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
หนุนแล้วก็ไปเป็นลูกค้าแน่นอนครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณบอยมากครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับยินดีครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับนั่นคือคุณบอยคุณปราโมทเตือประโคนเจ้าของโรงงานพีคถ่านอัดแท่งนะครับเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับโรงงานพีคถ่านอัดแท่งพีคสะกดด้วยพอพานสระอีคอควายนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ธุรกิจแล้วก็หนึ่งคนหนุ่มไฟแรงนะครับที่น่าที่จะให้การสนับสนุนกันยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบพระคุณมากครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูลและแอดคาราบาว
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แอดครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ฟังเรื่องคนเอาถ่านเนาะ <laughs> สนุกดี ครับก็เก่งมากครับ
ดีไหมพี่เพราะว่าตอนเด็กๆผมก็จะโดนดุเหมือนกันไม่เอาทานเลยไม่ได้เรื่องอะไร
ใช่ ใช่คนไทยจะมีคำนี้คำเป็นคำอีเดียมไม่เอาถ่าน
ครับ
แต่วันนี้
อืม
คุณบอยเอาถ่านแล้วจนสามารถทำรายได้8 หลักต่อปีโอ้โหเก่งมากครับต้องยอมรับ เพราะว่าถ่านนี่มันเป็นความจำเป็นนะในครัวเรือนมันใช้โดยเฉพาะ
แล้วก็
ร้านที่ปิ้งย่างนี่ต้องใช้ถ่าน ตอนผมนึกถึงตอนสมัย อ่านสรรนิพนธ์ท่านประธานเหมานะ ตอนนู้นน่ะสมัย14 ตุลาเนี่ยนะเขาบอกมีจูเต๋อที่เป็นคนเผาถ่าน แล้วก็ปรากฏว่าน้อยใจอ่ะ น้อยใจว่าทำไมได้ทำหน้าที่เผาถ่านตัวเอง ต้องอยู่แต่หน้าเตาเผาถ่านแล้วก็คนอื่นเขาออกไปรบกันเขามีเกียรติมีชื่อเสียง ประธานเหมาเขาเขียนเรื่องนี้บอกว่าคนเผาถ่านนี่แหละคือนักปฏิวัติ ถ้าไม่มีคนเผาถ่านเนี่ยเราจะทำการปฏิวัติไม่สำเร็จเหรอ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนสอนให้ทุกคนรู้จัก หน้าที่อะไรก็ตามที่มันเป็นหน้าที่ที่เราได้รับผิดชอบมานะฮะ มันเป็นหน้าที่ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอย่าไปเกี่ยงว่าไม่เอาฉันไม่เอาหน้าที่นี้ฉันต้องไปจับปืนเข้าป่าเป็นทหารอะไรแต่คุณเก่งเรื่องเผาถ่านคุณก็ทำเรื่องเผาถ่านไปเพราะว่า ในการปฏิวัติมันไม่ใช่มี แต่นักรบมันต้องมีคนอื่นด้วยใช่ไหมครับ คนหาเสบียงคนหาอะไร
ใช่
ถ่านก็เป็นวัตถุ เป็นวุฒปัจจัยยุทธปัจจัยที่สำคัญในการปฏิวัติเนี่ยยังจำได้เลย ก็ขอชื่นชมคุณบอยนะครับ
ครับก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหผมประทับใจเรื่องของเขานะฮะพี่แอด
ครับ แล้วยังปาตัดต้นไม้เนี่ย อาชีพนี้ในออสเตรเลียใน 8,000 บาทนะครับตัดต้นไม้ทีหนึ่งถ้าเราไปตัดเองเราถูกจับนะ บ้านเราเนี่ยถ้าเราตัดต้นไม้นั้นเรา <laughs> ถูกจับนะ
ฮะ
เพราะว่าถ้าตกลงมาแล้วมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องประกันชีวิตประกันสุขภาพมันยุ่งยากคนออสเตรเลียนี่จะต้องจ้างบริษัทมาตัด ละครั้งหนึ่งมาก็ 8,000 บาท
อืม
ตัดกิ่งไม้เนี่ย
อืมก็บ้านเราก็แพงเหมือนกันนะพี่ไปจ้างเขตเข้ามาตัด
บ้านเราก็ผมก็ใช้เนี่ยผมก็ใช้ ทางเขตนะครับโทรมาก็เราก็ต้องทำข้าวหม้อแกงหม้อเลี้ยงเขาแล้วก็ยังต้องมี
ฮะ
ต้องหลายพันเหมือนกันนะ 2-3 พันต้องให้เขา
ฮะ
ครับ
หลายหลายบาทเพราะว่าจริงๆแล้วตัดต้นไม้ใหญ่ๆนี่บางทีมันอันตรายนะฮะ
ครับมันต้องมีกระเช้าฮะ
มัน
ปีนขึ้นไปไม่ได้แล้วมันต้องมีกระเช้าฮะมันต้องเป็นกระเช้า
ครับผม
<laughs> ครับแล้วเจอกัน 10 สัปดาห์หน้าครับ
ครับพบกันสัปดาห์หน้าครับพี่คิดถึงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับเช่นกันครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยสุชาติชวางกูลและแอดคาราบาว